สวัสดีครับ มื้อนี้พ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคได้มาตามผู้เพิ่นฝันแม่น ฝันคิว เพิ่นถืกเลขสุงวดสุงวด เพิ่นเลยอันบอกให้มาถาม เพิ่นว่าสิอันให้ฝากเอฟซีช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ว่าซั่น แต่ว่ามาหาเพิ่นสามมื้อแล้วบ่เห็นจักเทื่อ มาบ่ประจบกันจักเทื่อ เพิ่นนอนอยู่ทุ่งนาพี้เด้ เพิ่นบรรยากาศดีคือยังคนรวย เพิ่นเอาเงินฝังไว้ใส่ในบุญ ยังว่าสิมาถามข่าวเพิ่น เพิ่นฝันแม่น มื้อนึงเพิ่นถืกเลขหลายเด้ นี่เดี๋ยวเพิ่นเอาเพิ่นนั่งอยู่นี่พอดีกับน้องสาวพ่ออุทิศพอดีเลย ยาย สวัสดีครับ
ค่ะ
คือว่าฝันดีแท้แมว
งวดนี่บ่
งวดบางหนึ่งหั่นแหม งวดบางอันก่อนนี่แหม คือว่าถืกเลขหลายแท้
งวดก่อนนี่ลูกสาวบอก งวดก่อนลูกสาวบอกอันมา ก็เลยซื้อ
บอกตัวใดแม่
งวดก่อนนี่ก็บอกอัน 83 แล้ว
ตรงๆ เลยตัวนี้ บ่เลี้ยวจักหม่องตัวนี้
83 มันถืกดูอยู่ มันถืกซุงวด
ได้ยินข่าว ได้ยินข่าวว่าถืกซุงวดซุงวด
เออ มันก็ซื้อทอง มันก็ได้เทื่อละสองเส้น ก็ได้เงินพร้อม มันก็นั่งเบิ่ง มันก็อันจักเฮ็ดจังไดของมันเนาะ มันก็ว่ามีเส้นของมันนั่นแหละ
คนดวงดีเนาะ
เออ มีเส้น มีเส้น ผัว เอ้า จนว่ามึงเป็นอัน
แม่น้ำสามมาน้ำสี่ติ
มันคือจังถืกซุงวดแท้ว่าซั่น <laughs> ผัวว่านะ บาดนี้งวดนี้ก็
งวดนี้แม่ งวดนี้แม่เฮาฝันบ่งวดนี้
งวดนี้ก็ฝันแล้ว ฝันดีดี งวดนี้ก็ได้ ฝันว่าอันหมูออกลูกว่าซั่น ได้ 16 ตัว
ฝันมันบ่นี่
ฝัน
เอา
ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า หมูละเจ็บท้องอีหลีโลด มาออกลูกอีหลีละได้ 16 ตัว คือความฝันนี่
เอา แหม มันมาสิตรงกันคักแท้
เอา หวาน เรื่องว่า
เนี่ย
สิหมานเด้
มาฝันดี
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้อละมื้อนี้
แม่นบ่
ก็ไปรอหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ มาแต่สว่างซื้อลอตเตอรี่
เคยได้ มีคนเคยเขาอันได้
แต่เก่าก็มันเป็นจังซี่ มันถืกมันบ่
ถืกหั้นแหล้ว
เขาเจ้าได้เลขนำหมู
เคยถืกกับมีแต่ฝันคิวฝัน
เขาเจ้าอันดี ได้หมู 13 ตัวมันก็ยังออก 13 เนาะ อันนี้ได้ 16 ก็
เอาห้าก้อนนี่ก็ได้ 13 ตัว อันตั้งแต่ดุนแล้ว แต่มันออก 13 พุ้น ฝันว่าอัน เอาบ่แม่นฝันหมูออกลูก 13 ตัว
ก็เลยไป
ฝันละ
แล้วลองซื้อเบิ่ง ออก
เอา 13 เอาตามความจริงเลยว่าได้ไป
เอา งวดนี้ก็เลยว่า เอา
คือมาแม่นคักแท้
ฝันจังซี่นี่ มันสิบ่เป็นคือเก่าบ่เฒ่า ว่าซั่น พากันเว้ากัน ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ เออ ฝันไป 16 ตัว ออก 16 ตัวอีหลีเนาะ
ก่อนโทรมาบอกเราก็ถืกซุงวด เขาได้ทอง
เพิ่นว่า
งวดนี้ได้ 16 ปฏิแมว
งวดนี้ได้ 16 ซื้อตามลัทธิมัน
ลัทธิเคยถืกว่าแต่ไป
เออ
อันนี้ผู้ใดนั่งอยู่ทางข้างแม่เฮานี่ คือยังบ่เคยเห็นนึกแต่คือผู้งามแท้
อ่ะ ลูกสาวแม่นี่
ลูกสาวบ่
เออ ลูกสาว
ลูกสาวอีหลีให้ลูกสาวอีเหลน
ลูกฮักนี่ล่ะ
เอาคือว่าอันถือเลขอิหยังก็72อันแม่เฮาเมืองหัน
โอ้อันถือ72อันบ่ถือ72นี่เลขอยู่มอเตอร์ไซค์อันขี่เมียในบ้านหลานขี่เมียในบ้านรถเลยแล่นตัดหน้ามัน
มามามา
เออ
เอาหมา
เออหมาบอกผิด
หมาแล่นตัดหน้า
หมาแล่นตัดหน้ารถเออก็ว่าซั่นเนี่ย
ตัดหน้ารถเว้ากลับ
ว่ามันรถแล่นตัดหน้า
อันอยากว่าล่มอยากว่าอันผ้าหลานล่มก็เลยว่าเลขท้ายมันตัวอะไรอีหลาซั่น72มาซั่นว่า
โอ้
เออ72ตรงตรงเลย
ตรงคักตรงแน่เลยต้น
ตรงคักตรงแน่ก็เลยบ่ได้หลายดอกได้20,000กว่าบาทนี่ล่ะ
โอ้ยมันก็ดีแล้วเนาะได้20,000 30,000อยู่
ก็บ่แน่ใจ
ซื้อเบิดดำ200นี่เนาะ
เออ
ซื้อเลขตัวเดียวนึง
ซื้อว่าพระเอาซื้อมึงดูสูสั่นหามันถือพอได้ฟังเลยว่าถือได้ไปซื้อสันดอกก็ออก72คักๆเลย
ฟังแม่เขาเว้าเด้อผู้เพิ่น
อ่า
คิดหยังออกเป็นเลขเบิดเด้เฮ็ดแล้วก็ถือความว่าจะได้ไหม
นอนนอนลงก็แม่นฝันโลดเด้เดี๋ยวนี้มันไม่ยังได้ตีเสลด
เอาบ้านนี้งวดนี้ว่าจังใดบัดนี้แม่เฮาว่าจังใดงวดนี้
ฮะ
งวดนี้นะอันที่ว่า
โอ้งวดนี้บ่งวด
อัน ซื้อตัวใดนะ
ซื้อตัวได้ก็ซื้อ16นี่แล้ว16 61
ใส่กระหันมาให้อัน FC เพิ่นเบิ่งนำกันนะแม่เฮาเอาลงต่ำๆนี่ก็ได้นี่ก็ได้เห็นหน้าอัน
อ่า
สาวสวยสองสาวนี่แน่นี่เด้อครับเด้อ FC ครับแคปไว้เด้อครับเด้อแม่น้อยครับฝันแล้วก็ได้อีหลีได้หมูน้อย
ได้หมูน้อยอีหลี
16ตัวเพิ่นก็เลยว่าสิซื้อ16 61นี่นะครับ
ฝันกับฝันคิวครับอุบัติเนาะฝันว่าได้16ตัว16ตัว
ครับนี่แหละครับเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ FC เป็นแนวทางผู้ใดมักก็ซื้อน้ำเพิ่นล่องเมืองครับแต่ว่าเพิ่นถือสุงวดเด้แล้วก็รออีกเทื่อนึงอีกลูกสาวเพิ่นสิกลับมาจากเมืองนอกก็สิมีอีกตัวหนึงโดดๆเลย
เราก็บอกมากก็ถือสุงวดอยู่ลูกก็ได้
ลูกหลานพระอาทิตย์นี่ล่ะจังว่าอันมาถามมาย่ำไหนก็บ่เห็นเพิ่นอยู่เฮียนจักเทียตัวเดียวเลยนะครับ16 61
มันก็ <coughs>
มันก็บ่แน่นะครับเลขมันมีเขามีหลุดคือกันครับ
เอาของมัน
งวดก่อนมันหลุดแต้มหนึ่งของมัน
โอ้งวดก่อนเห็นบ่งวดก่อนเป็น37บ่ได้ยินวันเป็น37บ่แต่ว่ามันออก38
งวดซุ่มนั้นว่ามันติดกัน
เอาพ่อไหมจนได้วิทย์หนีย้อนนะเนาะ
นั่น
ก็ลูกเอาดีได้หลาน
โอ้ย
ห้อง
จับให้มันอยู่เด้อ
สองเส้นสอง
เลข
โหคือบ่ซ้ำน้องนี่เนาะ
เอาหอดมือมาบางอันหลานสิส่งปิ้งไปให้ทันทีทั้งหันหลานส่งปิ้งไปบาดนี้ผู้อ้ายก็ส่งปิ้งมาทั้งพี่แม่นบ่ส่งปิ้งมาอันผู้นั้นก็ถือน้ำผู้น้องสาวไอ้ลำไยก็ถือเราก็บ่ถือหลายเพิ่นนั่นก็ได้ก็พอได้ใส่น้ำเขาหั่นล่ะ
นี่แหละครับ ฟังไว้เด้อครับ เด้อฟังน้ำแม่เฮาเว้าไว้
แต่ว่ามันก็มีเส้นของมันมันก็สินั่งเนี่ยฮอดวันมื้อสิออกมันสินั่งสมาธิบาดนี้มันสินั่งมันเฮ็ดจังไดของมันหมอมันว่าเอาบักนาวมีบักนาว
อืม
ใบหัวบนนอน บักนาวจักลูก
ยังฝันแม่นตอน
เออ บาดนี้เอาบักนาวใส่กับ
ฝันเห็นเงื่อนเก่าซื้อๆมันก็ถือบ้านเลขที่ที่มันได้ท่องสองเส้น
ตื่นขึ้นมา
35นั่นน่ะ
70,000
ที่ว่าฉันต้องถือ
หมายเลขที่เก่าเฮา 135 แม่นบ่
เออ 135
มันถืก
โอ้ย บ่เพิ่นคนมีเส้นเนาะ
มันเลยว่า
เอาบักนาว
จำพอจนเงือดนะมันถืก
มันเลยว่าบอกเป็นภาษาเฮาเนาะกูสิถืกเลข
เออ
กูต้องถืกเลข กูสิถืกเลข มันว่า มันสิว่าจังซี่
โอ้ เอาบักนาวใส่หัวบ่อนอนเฮาแล้วก็บาดนี้ก็ไปไหว้
นาวจักหน่วยบุ
เออ
จำบ่ได้สักคำมันบอกมัน แล้วบาดนี้มันก็สิมานั่งสมาธิอยู่ประมาณจักนาทีล่ะมันว่า
กูสิถืกเลข กูสิถืกเลขว่าติ
ถืกเลข เฮ็ดคือจั่งเฮาสิออกกำลังกาย มันว่ายิกยิกยิก
ห่วย เมียนี่สิได้เมียเฮ็ดตัวคันว่าซั่น
ว่าสิว่า บ่แม่นมึงเป็นบ้าบ่ว่าซั่น มันสิเป็นเส้นของข่อย มันสิมีคือจั่งแนวมา
เออ
อันนี้โลดมันว่า จนว่าบ้านถืกทองเทื่อละสองเส้น
เขาสิเป็น
สองเส้น
แม่น แม่น แม่น
เงินเขาก็ยังเป็นเงิน
แม่นอยู่ แม่นอีหลี
ผัวพาไปเอาทองจนว่าบ้าน
ฟังเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นมึงเป็นปอบบ่ว่าซั่น <laughs> มึงคือมาถืกซุงวดแท้ว่าซั่น บาดนี้คนก็เห่อเนาะ มาจากหมู่อยู่เกาหลี เกาหลีก็โทรมาได้
เอา มื้อนั้นเขาขอ โทรมา ว่าขอโชคนำแน่ อันบัตรทองน่ะ ขอจักอันแน่นบ่ ก็เลยถืกนำเด้
เออ เขาอัน เขาจะ
ก็เลยได้ทองนำเส้นหนึ่ง
ขอแน่ ขอ
แกก็เลยได้สอง
โชคนำแน่ก้อยว่าซั่น ขอพี่ซาว่าซั่น
โอ้ย ก็ซั่นขอให้ลุงจักเส้นได้เด้ออีหล่าได้งวดนี้เด้อ
ก็ได้ให้เขาออกอีหลี แต่ว่ามันก็ได้อยู่สองเส้นละ บัดนี้ขอแหวนนั่นหมู่มันขอ
ถืก
เออ ห่วย ว่ามันเขา ว่ามันเป็นอันอิหยังก็เจ้าแม่ว่าซั่น
ครับ แม่เฮาก็ได้เว้าสู่ฟังแล้วเด้อครับเด้อ นี่ล่ะ คือยังเพิ่นเว้ามาให้ฟังนี่ล่ะ เพิ่นถืกซุงวด ผู้ใดก็มักก็ซื้อนำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นถืกซุงวดนี่เพิ่นสิจัด 6116 นี่นะครับ
ลองซื้อเบิ่ง
ลองซื้อเบิ่งเนาะ ถ้ามีโชคนำกันครับ
มีโชคนำกัน
เพราะอาทิตย์มานี่แปดเที่ยแล้วที่บ่เห็นจักเที่ยนี่
งวดก่อนนี่ งวดมันออก 13 มันก็
พาไปขึ้นรางวัลอยู่
ได้ 13 ตัวก็ซื้อ 13 ก็ถืกหั่น
มันได้ 16 ก็สิออก 16 แล้วเนาะ ซั่นเนาะ
สิออก 16 นั่นล่ะ
มันเป็นผู้ซอย
ฝันอีหยังก็จะไปฝันคือฝันคลองอุบาทอุเดียแต่
ครับ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ ได้กดติดตามช่องผู้ทินแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคครับ ผู้ใดเบิ่งก็ให้โชคๆ มันๆ ไปนำกันเด้อครับเด้อ ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันเลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ